โรจน์นะคะ แล้วก็ สมาคมไทฟ้า ทุกท่านที่สนับสนุนกิฟส่งกิฟเข้าประกวดนางสงกรานต์ในครั้งนี้นะคะ ก็ถ้าไม่มี คุณอาไพโรจน์แล้วก็สมาคมไทฟ้าก็กิฟก็คงไม่มีโอกาสได้ทำ อะไรแบบนี้ ซึ่งถือว่าได้เป็น ประสบการณ์ที่ถือได้ว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็ นอกจากนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่คอยเชียร์ให้กำลังใจพี่ๆลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ แล้วก็ มีพี่ๆสองคนที่ช่วยแต่งหน้าสวยๆวันงานประกวดขอบคุณด้วยค่ะ พี่ฝนค่ะพี่
คนไหน
พี่ปุ๋ย
ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
ค่ะสวัสดีแล้วก็ น้าแต๋ว
เดี๋ยววันหลังผมอาจจะให้ช่วยแต่งหน้าผมบ้างเพื่อจะได้ดูที่ดีขึ้น
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กิฟค่ะทำให้กิฟผ่านมาได้ด้วยดี ขอบคุณค่ะ ขอตัวช่วยได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยเรียกได้เลยจะให้ขึ้นมาช่วยได้เลย
ขอคุณพลอยคุณป่าน
ขอเชิญครูพลอยครูป่านขึ้นมาช่วยครูกิฟต์ร้องเพลงหน่อยครับ
เขียนไม่ว่า
คือถ้าร้องไม่ได้นะเช็ค cancel หมดครับ